แต่เบอร์ โทร
Happy New Year ครับปีสองพัน
จะเช็คเรตติ้งบริหาร
สิบสอง ขณะนี้เวลา
รู้นะว่ามีแฟนอยู่
สี่ทุ่ม ห้าสิบ
บางที่หนู
เริ่มต้นด้วยเจ๊กบ
เล่นหูเล่นตา
มาชุดเขียวเลยร้องอย่างสวยเลยวันนี้เป็นมาช่าวันมาช่า
ดูลาเริง
วันนี้สามีไม่อยู่ครับร่าเริงจัง
แมวไม่มาแมวไม่มาก็แปลว่า
วันนี้ร่าเริงวันนี้ร่าเริงวันนี้เรื่องเรา
เราไม่ต้องห่วงแมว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 ไม่มาแมวไม่มาแมวแมวแมว
มาเด็ดเขียวเต็มที่เลยวันนี้
คืนนี้เฮ
สามีไม่อยู่ happy เลยเอาพูดใส่ไมค์หน่อยครับพูดใส่ไมค์หน่อยครับ สามีไม่อยู่โอเค
ฟรีค่ะ
<laughs> แล้วก็ตามมาด้วยวงครับอ่าสังเกตก็กับแก้มหลากหลายทุกอย่างเลยอ่าวันนี้พี่เจ๋าให้เกียรติมาร่วมงานด้วยอ่า
แมว
แล้วก็ภรรยาแสนสวยเอ้ยสวยบอกว่าวะ อืมนั่นใครลูกสาวเออไป แล้วใครเนี่ย โอ้ยน้องปุ้ง เดี๋ยวจะคลอดคืนนี้แหละเดี๋ยวจะตั้งชื่อลูกเป็นน้องปีใหม่ น้องลุงแสนสวยทำกับข้าวอร่อยมากเลยขอบคุณน้องลุงวันนี้กับข้าวเยอะแยะเพราะน้องลุงฝีมือดีมากเลย แล้วก็ตามต่อมาด้วยอ่าพ่อเมธ กับน้องกายอืมกายเอ้ยยิ้มให้กล้องหน่อยพ่อลูกเอ้ย อ่า รักพ่อไหม บอกรักพ่อเร็ว เฮ้ยอย่าฟันหลอดิอย่าฟันหลอดิยิ้มอย่าฟันหลอดิ แล้วตามมาเดินข้างครับพี่นีชุดเขียวครับท่านอ่า เฮ้ยขอไม้หน่อยไหมเนี่ยฮะอย่าพูดออกไม้หน่อยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แป๊บนึงครับ มาแล้วครับอ่าเจนี่ยกแก้วกันมาชนครับวันนี้เด็ดเขียวมาครับ เหมือนเจ๊กบยังไงอย่างนั้นครับเอ๊ะสองคนนี้นัดกันมาหรือเปล่าเนี่ยฮะคนนี้ก็เขียวคนนี้ก็เขียวเอ๊ะมันเขียวยังไงเนี่ยเอ๊ะเขียวเลยนะไอ้ไอ้นักร้องไอ้ผู้หญิงที่มันเขียวอ่ะ
อ๋อเขียวไข่กา
เขียวเนี่ยเออเขียวอะไรอ่ะ
เจไดเขียว
เออถ้ามีต้องเป็นเจเน็ตเขียว ไอ้เจ๊กบจะเป็นเขียวอะไร เออว่ากันไป
เอาไปที่สีเขียวเหรอ
อ่าสีเขียวมาแรง ตามมาด้วยเฮียติของเราหนุ่มโสดหล่อตลอดกาลอืมยังหล่อมั่นเสมอ
สีเขียวเหมือนกัน
เดี๋ยวคืนนี้อย่าให้เมานะ เฮ้ยเต้นกดกิ่งเหมือนบ้านเล็กอีกทีอ่า
นี่ก็มีเฉลยแล้วคนกดกิ่งอ่ะใครนะพี่ตุ้ม เจ๊ไหมเจ๊ไหมคนกดผมไม่ได้กด
หลายคน อ่าแล้วตามมาด้วยใครคนหนึ่งเฮียนิดของเราอ่ากำลังชงเหล้าอยู่ครับ คาดว่าอารมณ์ดีอ๋อนี่เมียนอนแล้ว ครอบครัวนอนหนู น้องนิดน้องนิดนิด น้องนิมน้องเน็ตอ่าเต็มที่เลยครับอ่าอีนี่เขา อยากกินเหล้าครับโอ้โหชงหนักเลยครับท่านนะครับว่า
บอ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 เดี๋ยว
คาดว่าคืนนี้แบบว่าจัดจัดมาแบบโอ้โหอดอยากมานานเว้ยขอสักวันแล้วกันเว้ยทำงานมานานแล้วก็เมีย
เอาให้ชงเอง
บังคับเหลือเกินอ่า
ต้อนรับสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ครับใครครับสมาชิกใหม่
กำลังเดินมากำลังเดินมาน้องแบงค์
กำลังเดินมาน้องแบงค์ครับใครคือน้องแบงค์อ๋อน้องแบงค์ ตามมาด้วยใครคนนึงอ่า
อาเชงอาเชงอาเชง
แบงค์น้องหญิง
ตามมาด้วยป๋าตุ้มครับผม ป๋าตุ้มส่งญาติส่งตั้งแต่สองทุ่มยันสี่ทุ่มป๋าตุ้มส่งญาติทีละคน ป๋าตุ้มครับหันหน้าให้กล้องหน่อยครับป๋าตุ้ม ป๋าตุ้มครับหันหน้าให้กล้องหน่อยครับเอ้ยหันหลังอยู่ได้เนี่ย
ปีใหม่
เออเนี่ยป๋าตุ้มเนี่ยอ่านี่แหละคนนี้แหละ
เอาขวดนี้ไปจับฉลากดีกว่าเว้ย
คนนี้แหละที่ที่ที่ส่งที่ส่งญาติตั้งแต่สองทุ่มจนจนจนยันสี่ทุ่มเลยคนนี้เลย โอ้ด้วยแขวนแล้วเราแขวนพระองค์โตด้วยครับท่านเนี่ยอ่า
เดินเดินเดิน
พระทั้งคอนะให้น้องเป็นเป็นของขวัญปีใหม่ได้หรือเปล่าอ่า
กลัวระเบิดครับกลัวระเบิดเขาบอกไว้เยอะเลย
อ่าป๋าตุ้มก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับอ่าคนถัดไปอ่าป๋าเจี๊ยบของเรา ปีหน้าท่านจะขึ้นแล้วนะครับพลอากาศ พลอะไรดีครับจะเป็นพลอากาศตรีหรือพลอากาศเอก โอ้ยไอก่อนครับไอก่อน
ไม่ใช่ไอธรรมดานะครับ ไอวัณโรค
ไอวัฒนโลก I love you ยังไงไม่รู้อะ แต่วันนี้มาป๋าเจี๊ยบมาไม่ใช่มาคนเดียวนะครับนะมีใครมาด้วยมาพี่พัดมาด้วย จะบอกให้เอาเฮ้ยไม่ใช่พี่พัดอ่าผมซุ่มผิดไม่ใช่พี่พัดนี่ผมซุ่มหาใครเนี่ย อ้าวพี่พัดไม่อยู่แล้วอ้าวตายแล้วผมซุ่มหาใครวะเนี่ย อ่าพี่พัดไม่อยู่
ยิงกลับยิงกลับเลย
อ่าเออใครคนนั้น
แบงค์
คนถัดมาครับท่านอ่าคุณอาเนกครับท่านอืม
จับกันอยู่นี่มีรางวัลที่หนึ่งหนึ่งพันบาท
หนุ่มหล่อหนุ่มโสดคนเดียวของเราในซอยสี่นะครับ ใครที่ยังรู้ตัวว่ามีญาติมีเพื่อนยังโสดยังสาวแนะนำให้ใครได้นะครับคุณเนกครับอ่าเนกไอโฟนครับเนกแคมรี่จะบอกให้ฮ่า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  หมดหรือยังเอ่ยวงของเรา หมดหรือยังเอ่ยอ่าหมดแล้วทีนี้ก็
กินเลย
มีสมาชิกใหม่มาเพิ่มครับ คุณอะไรนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับคุณอะไรนะครับ
น้องแบงค์น้องแบงค์
คุณแบงค์เอ๊ะผมว่าคุณหน้าคุณนะ
อาเหยงเข้ามาใกล้
ผมว่าวันนั้นผมไปนั่งกินอะไรเหล้าที่ไหนสักอย่างนึงคุณกินเบียร์แล้วคุณก็อ้วกใส่ในวงหรือเปล่า
โอ้โห
ใช่ไหมคุณแบงค์คุณอย่าเดินหนี
ใช่เลย
คุณอย่าเดินหนีใช่หรือเปล่า
พวกข้างบ้านพี่พงษ์เขาป่ะ
คุณอยู่คุณบอกคุณอยู่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแล้วคุณอนันต์มาที แล้ววันนั้นคุณคุณกินเบียร์ผมจำได้วันนั้นคุณเมาอยู่วันนั้นผมจำได้อ่า นี่คุณแบงค์ครับคุณแบงค์คุณแบงค์
สวัสดีครับ
เพื่อนซอยห้าครับผมอ่าเดี๋ยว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 เสร็จปุ๊บผมอัพขึ้น Facebook เอ้ย YouTube
ภาพสุดท้ายผมจำได้อะ
จำได้ว่า
ออสการ์ปิ้นกลับไปไม่รู้อะ
อ่าป่าตุ้มหมอ
หายไปเลยมาเจอกัน
หายไปเลย
มาเจอกันอีกตอนเนี้ยน้ำท่องน้ำท่วมไม่เคยเจอเลยอะ
อ่า
มาอยู่แต่ไม่ถึง
ลาดพร้าวผมหนีไปอยู่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเหมือนกันนะคุณแบงค์
อ๋อผมอยู่ร้อยหนึ่งครับ
อ๋อร้อยหนึ่งใกล้เคียงกันกลัวน้ำท่วมแล้วสุดท้ายผมก็ย้ายหนีเพราะเจตน้ำท่วมจริงด้วยสตรีวิทย์ท่วมแม่งเลย อ่าแล้วใครอีกครับทีนี้ที่แนะนำมาคุณแบงค์สมาชิกใหม่คนหนึ่ง เอ๊ะใครคุณแบงค์คนนี้ ใครเอ่ยที่คุยกับป่านิดเราอยู่นี่เฮ้ยอ้าวเดินหนีเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพอกล้องหาเฮ้ยเดินแยกหายไปซ้ายขวาหมายความว่าจะใดเออหายไปแล้ว <coughs> อ่ะโอเคบ้านเราครบทุกซอยทุกคนแล้ว เหลือใครอีกฮะ
นักร้องนักร้องยัง
นักร้องอ๋อผมแซวไปแล้วเมื่อกี้มาดามกบ
การร้องอยู่ไหนเนี่ย
มาดามกบเราอันนี้มาชุดเขียวสวยมากเลยจะบอกให้เหมือนมาช่ายังไงงั้นเลย เนี่ยวันนี้มีคาราโอเกะ อภินันการจอด้วยคุณเนกให้มาฮะจอ
เวลาจับไม้ ก็ใจเข้าบา รับเชิญบ่อยจนไม่ค่อย
ขายยัง
แล้วก็มาถึงของขวัญพวกเรากันนะครับ เดี๋ยวจะเขียนเบอร์ติดนะครับ เริ่มต้นด้วย จักรยานซาเล้งเก่าๆสักคันหนึ่งของใครก็ไม่รู้อ่าคันที่หนึ่งแต่ซาเล้งนั้นโทษทีครับ ติดมาด้วยแบงค์พันครับแปะไว้ข้างหน้าอ๋อ เพิ่งรู้ว่าแบงค์พันนั้นเขาบอกว่าเป็นของคุณเนกเขาคุณเนกเขาจัดมาไว้ให้แบงค์พันนะครับ เขาบอกว่าใครจับคุณเนกได้เขาจะเบิ้ลให้อีกพันหนึ่งกลายเป็นสองพันจริงหรือเปล่าครับขอเสียงหน่อยเย้ ชิ้นต่อไปครับ คนนี้คาดว่าร่างกายไม่แข็งแรงอยากให้คนอื่นเขามีสุขภาพดีก็เลยซื้ออะไรวะเนี่ย ซุปไก่หรือวีต้าหรืออะไรไม่รู้เออน่าจะซุปไก่มั้ง โอ้ ชิ้นนี้คาดว่าใครได้ไปนี่สุขภาพแข็งแรงไปตลอดปีอ่าวีต้าครับผม วีต้าครับผมคนนี้ใครจัดมาโอ้โห เจนีจัดมาหายไปแล้วเจนี เจนีเขียวๆไปแล้วเจเขียวเราหายไปไหนอ่าอยู่นี้ เจนีคิดยังไงเนี่ย
เป๊ปซี่อยู่ไหนอะ
เจนีคิดไงถึงเอาวีต้ามา
เป๊ปซี่อยู่ไหน
เป๊ปซี่อยู่นั้น
มันจะได้สุขภาพดีหุ่นสวยอย่างไอ้กบเนี่ยจับได้อ่ะ
แล้วถ้าผมจับได้ผมจะหุ่นสวยไหมเนี่ยเจนี
ก็ อนกอนก
ฮะ อ๋อ
ให้นก เออ
ให้นกกินพับผ่านแล้วถ้าพี่จิถ้าพี่จิจับได้อะ
ฮะ
บรรลัยเลยพี่จิจับได้ไหมให้พี่จิกินแล้วหุ่นสวยยุ่งเลยนะเนี่ย
โอเค
เออคุณเนกนี่คนเดียวเลยโสดคนเดียวเลยเนี่ย
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วป้าแจ๋วยังไม่ถ่ายเลย
แต่วันนี้นะครับมีคนหนึ่งที่นานๆทีพี่เขาโผล่มาดีครับพี่แต๋วของผม
โผล่มาทีเหรอ
เพื่อนบ้านผมถึงวันนี้ไม่มีของขวัญมาแต่แกก็เอาตัวแกมาให้แหละเป็นของขวัญ อ่าใครบอกว่าวันนี้จับฉลากได้พี่แต๋วพี่แต๋วเลี้ยงเหล้าฟรีไปด้วยอีกห้าวัน หรือเปล่าไม่รู้ล้อกันเล่นครับท่าน ตามเรื่องของขวัญของเรานะ ชิ้นถัดไปหลังจากวีต้าของพี่นีเรียบร้อยแล้ว ชิ้นถัดไปเอ๊ะเหล้าเรดของใครเอ่ย นี่ตกลงมันเหล้าจริงเหล้าปลอมเนี่ย ของพี่ตุ้มหรือเปล่า เออคาดว่าเดี๋ยวขอยกดูก่อนนะครับ โอ้กล่องเบาครับ ของปลอมครับของปลอม เหล้าเรดใครไม่รู้ของปลอมครับของปลอมแต่ข้างล่างครับของแท้ เขาเรียกอะไรเนี่ย Induction
เตาเตาเตาไมโครเวฟ
Cooker เตาไฟฟ้า
เตาแม่เหล็กแม่เหล็กเตาแม่เหล็ก
เตาแม่เหล็กไฟฟ้า
อ่า
ประเภทว่าเอาให้ผัวเมียที่แต่งงานใหม่นี่หม้อยังไม่ดำเลย
ถ่ายเยอะๆเดี๋ยวผมตัดต่อให้
เพราะมันไม่ดำแน่นอน
เดี๋ยวผมเอาตัดต่อให้ฟรี
อ่ามีน้องเมธจะมาตัดต่อให้วิดีโอพวกนี้ให้นะฮะ มันจะเอาหนังโป๊มาแซมด้วยเย็ดเป็ด
เดี๋ยวเวลาถ่ายเวลาถ่ายเวลาถ่ายที่ต้องเล่นเอ่อ ตัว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 อื่นด้วย
อ่าว่ากันไป
ตัวตัวตัวไป
อันนี้ induction cooker
ก็คือเล่นไปเรื่อย
หรือว่าเตาแม่เหล็ก ใครเอามาครับเออหามาเนี่ย
นตินติ
อ๋อพี่ติ
นายแบงค์นายแบงค์เอ่อ
นายแบงค์สุดหล่อของเรานี่เองครับเป็นเจ้าของ induction cooker กล่าวไม่ใครไม่รู้สงสัยใครให้มาหรือเปล่า เราไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้านไม่ไม่ไม่รู้จะทำอะไรไงดีก็เลยเอาเอามาจับเป็นของขวัญดีกว่า
เอาไว้แช่ตูด
เอาไปแช่ตูดแล้วงั้นป๋าบอกมาเออ ชิ้นถัดไป
เอาต่อไป
เอ๊ะของใครวะเนี่ย
เครื่องปั่น
อ่าบรรลัยไส้ของผมนี่ว่าเออ
เนี่ยจากคนนี้
เครื่องปั่นมูลิเน็ก
เอ่อจากแม่ลูก
หรือผมจะลูกสาวกับเมียผม จับเป็นขวัญดีใครจับได้เอาไปเลย ทั้งลูกทั้งเมียเลยเอ้ยเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเว้ย โอ้วันนี้เมียยิ่งอำอยู่ด้วยว่าเปล่าเนี่ยเออเดี๋ยวเสียวแวบ
หนุ่มหนุ่มอันนี้ของหนุ่ม
จบของผมนะครับเครื่องปั่นมูลิเน็ก เครื่องปั่นนี้นะผมขอให้ไอ้ลุงไอ้เมียนได้นะ ผมอยากให้เขาได้เพราะว่าเขาจะได้ปั่นข้าวให้ลูกเขากินตอนสามตอนตอนเขากินข้าวได้
ต่อไปกล่องนี้
เออถ้าใครได้นะขอให้แลกกับเมียกับลุงนะ อยากยิงอยากชิ้นนี้อยากให้เมียเลยแต่จะให้ก็กระไรอยู่เราไม่มีของขวัญแล้วมันแลกกันหน่อย อยากได้ก็ใช้ฝีมือหน่อยแล้วกันน้องเอ้ย ชิ้นถัดไปครับ อ้ออยู่ตรงกลาง เอ๊ะอะไรห่ออะไรวะเนี่ยหมอนมาเนี่ย หมอนหรือเปล่าคุณนิดมาเฉลยดิ
มาด้วยเหรอ
นี่ของคุณนิดใช่ไหม
มาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่
เออน้องนีมเขาถือมาตั้งสี่ห้าโมงเย็นแล้ว เขามาส่งตั้งแต่บ่ายสองเขาบอกอยากจับฉลาก เป็นอะไรไม่รู้นะครับวันนี้คุณพ่อเขามาจับแทน ชิ้นถัดไปครับ
หนุ่มไม่หนุ่ม
ของคุณหนุ่ม โอ้คาดว่าเป็นคุกกี้ มาจากฝรั่งเศสหรือเปล่าไม่รู้ ดูราคาแล้วน่าจะแพงน่าดูเลย ว่าใครกินเนี่ยเหาะได้น่าดูเลยจะแกะดูกินสักชิ้นก่อนไหมครับ ว่ากันไปอ่า หมดแล้วยังเอ่ย ไอ้เหล้าขวดนี้ยังไงผมยกดูมันเบาจังป่าเมื่อกี้ ตกลงมันไม่ใช่ของขวัญใช่ไหม ป๋ามาวางไว้อย่างนี้เอเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดว่าเป็นของขวัญเดี๋ยวเขาจับฉลากกันเดี๋ยวผมเขียนเบอร์มายุ่งเลย ตกลงเบ็ดเสร็จแล้วครับโอ้ฟีโน่ข้างหลังครับ เมื่อกี้เอามาเข้าของขวัญอยู่ตกลงไม่ต้องแล้วครับ
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอ
โอเคครับทีนี้จะทำการจับฉลากเป็นขั้นตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
เมียมาด้วย